ถ้าจะพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะ บอกเลยว่าสำหรับศิลปินเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรจะใหญ่โตมโหฬารเลยนะ
เดี๋ยวอันนี้เพจอะไรคะเนี่ย
LisaWay ครับ
อ๋อ เอ้า
ใช่ก็คือ โอ้ จบแล้ว ไปต่อไม่ถูกที่คิดพล็อตไว้เลย
<laughs> แกล้งแอดโปยเขาอุตส่าห์ขึ้นแบบเท่เลยอะ
อ่ะเรา ถูกต้องฮะ ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะ เอาเหมือนเดิมดีกว่าแล้วกันเนาะ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ ผมมีข่าวจากโคเรียบูเนี่ยเอามาอัปเดตกันนะ
อืม
ก็เป็นสื่อเก่าเจ้าเก่านั่นแหละ ส่วนเรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องประเด็น hot issue เลยทีเดียวก็คือ เรื่องการต่อสัญญาของ lisa นั่นเองนะฮะ
บอกได้ไหมแอปเปิลขอเพิ่มเติมนิดนึง
ได้
เขาบอกว่าอันนี้เป็นการรายงานของสื่อต่างประเทศเนาะรายงานพิเศษจาก
แต่ว่าโคเรียบูหยิบมาลงใช่ไหม
ใช่จาก TV Report นะคะของสื่อไต้หวัน แล้วก็ทางโคเรียบูเขาก็ตามแล้วก็คือเอามาลงอีกทีนึง
สื่อเขาชื่อว่าเซตเนาะก็เป็นสื่อไต้หวันนะฮะ ก็อาจจะเป็นสำเนียงจีนอาจจะเป็น ซึซึอะไรแบบนั้นเนี่ย ซึ่งเราก็อาจจะ
จีนหรือญี่ปุ่น
เอาจีนอาจจะออกเสียงได้ไม่เหมือนเขาเนาะ
อืม
ซึ่งการต่อสัญญาของน้องนะฮะ ก็เขาบอกว่าโหตอนนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่ายักษ์ใหญ่นะฮะ เข้ามาดีลโปรเจกต์บอกว่าอยากให้ lisa เนี่ยไปอยู่กับเขานะฮะ โดยเขายื่นเงินเข้ามาเนี่ยสูงถึง 37.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว 37.7 ล้านมันน่าสนใจยังไง ในเมื่อ 37.7 ล้านเนี่ยมันน้อยกว่าที่ทางด้าน YG Entertainment เขาเสนอด้วยซ้ำ เพราะว่าทางด้าน YG เนี่ยเสนอมาเลยที่ 40 ล้านเหรียญนะฮะ ใครอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็ลองไปเขาเรียกว่าแปลงค่าเงินใน Google ดูนะฮะ แต่ว่าคือไม่รู้ว่าปัจจุบันค่าเงินมันเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเอากันแบบพูดง่ายๆเลยก็พันล้านขึ้นนะฮะ โอ้โห ตัวเลขเนี่ยโคตรเยอะเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาว่ากันต่อครับว่าทำไมมันถึงน่าสนใจทั้งที่ตัวเงินเนี่ยน้อยกว่า YG นะฮะ อันนี้เราจะมองว่าสมมุติว่าเราเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ lisa แล้วกันเป็นไง มโนไปไกลไหม สมมติถ้าเราเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ lisa เนี่ยเราก็จะบอกกับน้องเลยว่า lisa ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ เราไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองใหญ่กันดีกว่า เราไป American Dream เราไปอยู่อเมริกาเราไปมีความฝันกันอะไรแบบนั้น
เนี่ย ตอนนี้ครอบครัวตัวแอลร้องกันใหญ่เลยนะข้าวของเยอะเงียวเงาเงี้ย
ทำไมอ่ะ เอาเก็บไม่หมด
เงี้ยแม่เงี้ยคือขนกระเป๋าอะไรนะถาดข้าวเซลีนเขาอะแล้วก็โอ้ใส่กระเป๋าไม่พอ
ถ้าเซรี น วุ่นกันไปใหญ่ละ
เออขนขึ้นอะไรอะเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวของน้อง
<laughs> เขาขึ้นเจ็ตส่วนตัวไปคนนี้
อ๋อเจสส่วนตัว เออ
ซึ่งจะบอกว่าไอ้เรื่อง American Dream เนี่ยก็เป็นความฝันสมัยโบราณเนาะของเป็นศัพท์ของชาวอเมริกันเขาซึ่งสำหรับ
อืม
lisa เนี่ยแอดคิดว่าไม่จำเป็นแล้วแหละตอนนี้น้องเกินฝันแล้ว น้องแบบสุดไปแล้วอะมาว่ากันต่อเข้าเรื่องดีกว่าโหยออกไปไกลเลย
อืม
สิ่งที่น่าสนใจครับที่ทำให้น่าตัดสินใจที่จะไปร่วมงานกับเขาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องแรกเลยที่ชูขึ้นมาก่อนที่แอดพูดไปตอนต้นคลิปเนี่ยก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเองนะฮะซึ่งทางด้านค่ายยักษ์ใหญ่จากอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าการทำงานร่วมกันภายใต้การบริหารของเขาเนี่ย
อืม
ถ้าน้องมีผลงานเพลงออกมานะฮะในอนาคตเนี่ยลิขสิทธิ์เหล่านี้เนี่ยมันจะตกไปอยู่ด้วยมือของ lisa ก็คือน้องจะถือลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเลย อันนี้คือแบบ เขาเรียกว่าเป็นความฝันของศิลปินหลายๆคนเลยการที่ได้ถือลิขสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากทุกคนในวงการเพลงเนาะ
อืม อ่ะ ตอนนี้เข้ามาที่สื่อไต้หวันที่บอกเป็นต้นฉบับในการนำเสนอข่าวแล้วนะ
อืม
คือสื่อไต้หวันน่ะเขาก็ไปสืบมาอีกทีนึงเขาใช้คำว่าบริษัทที่ติดต่อกับน้องลิสอยู่ตอนนี้ยินดีจะจ่ายมากกว่า
อืม
YG เขาพูดแบบนี้เลยแล้วเขาก็บอกว่าโบนัสการเซ็นสัญญาเนี่ยมีโบนัสด้วยนะเฉพาะแค่เซ็นสัญญาก่อนและโอ้โหคำนี้น่าสนใจและแอดคิดว่าอาจจะเป็นส่วนในการตัดสินใจเลยเขาจะให้ lisa มีอิสระในการทำงานมากขึ้น
แปลว่า 37.7 ที่เขาพาดไว้ทีแรกนี่คือเป็นแค่ตัวเลขคร่าวๆที่เขาวางไว้เนาะซึ่งเขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเขาพร้อมจะจ่ายสูงกว่านั้น
จ่ายมากกว่านั้นแล้วก็จะให้เลยจะทำให้ก่อนเลย6อัลบั้ม
โอ้โห
นะ
ก็คือมีผลงานออกมา6ชุดแน่นอนถ้าร่วมงานกัน
เขาบอกว่าเพลงที่ทำเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เพลงที่เป็นอัลบั้มเป็นเพลงโซโล่นะ
ก็เรียกได้ว่าเขาให้โอกาสน้องแบบว่าคิดออกมาเลยแล้วจะบอกว่า6อัลบั้มของเขาเนี่ยมันไม่ใช่อัลบั้มละ2 track เหมือนที่ออกโซโล่กับค่ายนะฮะ
ให้เล่นภาพยนตร์
อาจจะอัลบั้มกว่า10กว่าเพลงก็ได้
นี่โอ้โหอันนี้น่าสนใจหูอ่านแล้วขนลุกให้เล่นภาพยนตร์อยู่ในวงการโทรทัศน์แฟชั่นให้แสดงได้ด้วย ก็อย่างที่บอกไปมีให้หรือให้
อันนี้ต้อง
เข้าใจไหม Apple เข้าใจที่แอดกิฟเล่าปะ
อันนี้ยังไม่เข้าใจซึ่งถ้าบอกว่า ให้ก็คือให้ไปสามารถเล่นกับคนอื่นได้ทำได้อะไรได้แต่ว่าก็อยู่ภายใต้ค่าย
ทำได้ แต่ถ้าค่ายบอกว่าเรามีตรงเนี้ยให้ยูทำเลย
มีให้ ถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคิดว่านะมันมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นหนักไปทางข้อที่เรียกว่ามีให้เพราะว่าถ้าเกิดมีเงินจ่ายทุ่มค่าตัวน้องขนาดนี้เนี่ยอาจจะมีสิ่งเหล่านี้ควบมาด้วยเพราะงั้น
โอ้โหเจ๋งมาก อืม อืม
ก็จะแคบลงมาอีกเพราะว่าค่ายที่เป็นทั้งเพลงเป็นทั้งหนังเนี่ยก็ลองคิดดูแล้วกันทุกคนมันมีค่ายใหญ่อยู่แค่
ใช่แมงเม่าไหม
ค่ายสองค่ายเท่านั้นเองตัวอะไรวะ
ยูนิเวอร์เม่า
อ๋อนี่คือเขาอะไรบ้าอยู่เหรอแมงเม่า
เรายังไม่รู้ชื่อจริงเขาไงว่า <laughs> เอาล่ะ
ไอ้ที่พูดเนี่ยแมงเม่าคือพาราเมา ยูนิเวอร์เมานี่คือยูนิเวอร์แซลใช่ไหม
ใช่
ดิสนีย์อาจจะซื้อน้องไปก็ได้เราไม่รู้หรอกอาจจะเป็นโซนี่อะไรก็ได้โอ้เป็นไปได้หมด
ก็เป็นไปได้ เขาบอกว่าจะให้เป็นเจ้าของเทป master ไปเลยจ้า
สรุปมาเวลซื้อจ้าน้องไปเป็นนี่เลยไปเป็น
ต่อหญิงคนล่าสุด
ไปเล่นแบบหนังไปกันใหญ่นั่นแหละก็คือสรุปกันแบบง่ายๆท้ายคลิปก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไปตามใจของน้องมากขึ้นจากงานปัจจุบัน
โอ้ เขาเขียนละเอียดกว่าที่เราเอาจากของเกาหลีจริงด้วยเขาบอกอีกว่านอกจากนี้ยังรับประกันด้วยว่าจะได้ทำงานร่วมกับคนอื่นๆอีกแล้วก็สามารถ cover เพลงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเกมแฟชั่นและอื่นๆอีกมากมาย
งั้นแปลว่ามีให้แล้วแหละ
แรงมาก
ไม่ใช่ให้แล้วแหละถ้างั้นน่ะ
เออ
เขาดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> เขา
อืม
คุณเฟสไม่ได้มีบริษัทสื่อความบันเทิงใช่ไหม
ก็ไม่แน่อาจจะมี <laughs> เขาก็มีได้อะนะถ้าเขาจะมีอะนะ
ในเครืออาจจะมีอยู่ แรงมากโอ้
ก็นั่นแหละฮะเอาเป็นว่ามันคือการอัปเกรดในทุกๆด้านปลดปล่อยศักยภาพที่อยู่ในตัว
โห
lisa ออกมาได้ในทุกๆด้านโดยที่มีคน support นั่นเอง
เขาบอกว่าโบนัสเซ็นสัญญาสูงกว่า YG ต่อสัญญา 1.3 พันล้าน
อืม
ยังไงอะยังไงอะครับผม
ฮะ
งงไหม คือเราไม่เข้าใจว่าคำว่าคือสูงกว่าอันนี้คือ YG ให้หรืออะไรไม่รู้
อ๋อโบนัส อืม
อันนี้ขอเวลาขยายความหน่อยเพราะว่างง
งั้นจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มก่อนแอบงงๆเกี่ยวกับตัวเลขหน่อย
นั่นแหละค่ะว่าเรื่องตัวเลขงงอยู่แล้วเพราะว่าไม่เคยนับเกิน20 บาทหรอกพอเกินก็งง
อืมใช่
พอขึ้นเอ๊ะทำไมน้องอยู่กับเลขพันล้านจนแบบ ก็คือเวลาน้องนับเงินอ่ะพันล้าน2,000 ล้าน3 ล้านน้องเริ่มอย่างนี้ไงแต่เราเนี่ยถ้าหลังตู้เย็นมี5 บาท10 บาท15
อืม อืม 5 บาท 10 บาท
บาทมันก็จะเวลาเล่าเรื่องนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจยากนิดนึงต้องขออภัยด้วย
ใช่เพราะเราเนี่ยก็คือนั่นแหละ5 บาท10 บาทก็คือเต็มกลืนแล้วล่ะ
เต็มเกินละ
หมดละ
เดี๋ยวแบ่งกันวันนี้10
ส
บาทแบ่งกันพี่น้อง
สวัสดีครับ
ถ้ารักถ้าชอบสงสารก็อยากเติมเงินหลังตู้เย็นก็ดูกันหลายๆวิวนะคะวันนี้ไปดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ